สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมพันเอกรัชตะเท้าคำลือจิตอาสา 904 1-6ก001 ครับ
ค่ะ ดิฉันจ่าสิบโทหญิงพรนิภาหิรันธรา จิตอาสา 904 1-6ข007 ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมจิตอาสาประเภทอะไรยังไงที่ไหนกันคะ
วันนี้เป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานะครับ ในการพัฒนาโรงเรียนบ้านหุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
อืมค่ะ
ก็ได้แก่การทาสีอาคารเรียนของเด็กนักเรียนนะครับ
อืม ค่ะ
รวมถึงสนามเด็กเล่น แล้วก็ สภาพแวดล้อมปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ การตัดหญ้าอะไรต่างๆที่
อืม
บริเวณแห่งนี้ครับ
แล้วก็ทราบมาว่าวันนี้เราได้ร่วมกับชมรมผู้ปกครองจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย วันนี้ก็พาบุตรหลานของตัวเองมาร่วมกับกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ไปกับพวกเราด้วยไปกันเลย
ไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจ่าสิบโทหญิงพรนิภาหิรันธารานะคะ หรือว่าครูลำไยนั่นเองนะคะ จิตอาสา 904 1-6ข007 ค่ะ วันนี้นะคะได้มาอยู่ในพื้นที่ขออนุญาตท่านผอ.แนะนำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวขวัญพัฒน์โชติทิพยรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหุบกระพงค่ะสำหรับกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้นะคะเราก็ได้รับความร่วมมือจากน้องๆโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะคะแล้วก็โรงเรียนนายสิบทหารบกนะคะที่มาร่วมกันทำจิตอาสาให้กับโรงเรียนในวันนี้นะคะก็มีกิจกรรมของพวกเรานะคะก็มีทาสีอาคารเรียนนะคะซึ่งเป็นอาคารเก่าและอายุ50กว่าปีแล้วนะคะแล้วก็มี สนามเด็กเล่นของเด็กๆนะคะตั้งแต่นักเรียนอนุบาล2ถึงชั้นม.3 นะคะซึ่งอยู่ด้านหลังนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่เราทำความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียนซึ่งโรงเรียนเรานี่ค่อนข้างที่จะมีต้นไม้เยอะนะคะก็จะมีเศษกิ่งไม้ใบไม้แห้งในช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมานะคะวันนี้ก็มีคณะนะคะที่มาอนุเคราะห์ดูแลพวกเรานะคะทำให้บรรยากาศของโรงเรียนนะคะ มีบรรยากาศที่น่าเรียนนะคะแล้วก็ร่มรื่นสวยงามกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่พี่ๆเยาวชนมาทำให้กับน้องๆในพื้นที่หุบกระพงของเรานะคะ ไปกันเลย และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของ พี่ๆเยาวชนนะคะ มาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านหุบกระพงนะคะอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีของเรา ซึ่งพี่ๆเยาวชนสามเสนวิทยาลัยที่กรุงเทพนั่นเองนะคะ วันนี้ เหมือนกับว่าที่ ชุบโรงเรียนใหม่ให้น้องนะ โดยการใช้ช่วงเวลาปิดเทอมให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะคะ เป็นกิจกรรมเยาวชนที่ชมรมผู้ปกครองนะคะ ของโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยก็พาบุตรหลานนะคะ มาร่วมทำนะคะกิจกรรมเสริมสร้างนะคะ การเรียนรู้แล้วก็ปลูก จิตสาธารณะด้วยนะคะ โอ้โหเห็นไหม นี่เป็นกิจกรรมที่ได้เหงื่อนะ แต่ว่า น้องๆก็ยังมีรอยยิ้มนะคะ มีรอยยิ้ม ได้ฝึก กระบวนการคิดวางแผนนะคะ ว่าเอ๊ะการทาสีเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดแล้วทาจากตรงไหนยังไงเราจะเก็บตกอย่างไรนะคะ โอเค พี่ๆน่ารักมากๆเลยโอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ครูลำไยนะคะ จิตอาสา 904 1-6 ข007 นะคะ ได้มาพบกับชมรมผู้ปกครองนะคะ ของน้องๆ โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย อยากทราบว่าวันนี้พาบุตรหลานของท่านนะคะ หรือพี่ๆเยาวชนมาทำกิจกรรมอะไรในพื้นที่โรงเรียนบ้านหุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ แต่ต้องขอให้ทุกท่านแนะนำตัวด้วยนะคะ เริ่มจากคนไหนกันดีคนนี้เลยค่ะ
ค่ะปัญญธรกมลศิริค่ะ ประธานเครือข่ายโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยค่ะ
ชุมจิรานวลิขิตค่ะ ผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นม.2 โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยค่ะ
พลกฤษธนูศิลป์ครับผู้ปกครองของนักเรียนระดับม.1 ครับโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับ
ครับพันเอกศักดิ์สิริเกาะสูงเนินครับรองผู้อำนวยการสำนักปกครองและบริการกำลังพลกรมกำลังพลทหารบกครับก็เป็นผู้ปกครองของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2และ1ของโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยเช่นเดียวกันครับ
ทิติรัตน์ทิสาชัยอนันต์นะคะ เลขานุการเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยค่ะ เป็นผู้ปกครองของนักเรียนระดับชั้นม.6 ค่ะ
ค่ะ อยากทราบว่ากิจกรรมดีๆ แบบนี้กิจกรรมเกี่ยวกับจิตอาสาเนี่ยเริ่มต้นมายังไงคะถึงได้ตกผลึกมาอยู่ในพื้นที่ที่นี่แห่งนี้ยังไงคะ
คือปกติอะค่ะเราก็จะหากิจกรรมให้เด็กๆทุกเทอมอยู่แล้วค่ะแล้วก็เผอิญเทอมนี้ค่ะเราได้ปรึกษากับทางผอ.มงคลนะคะผอ.มงคลก็เลยแนะนำโรงเรียนที่นี่เพราะว่าผอ.มงคลเขาดูแลกิจโรงเรียนในพระราชดำริค่ะแล้วก็แนะนำให้รู้จักกับผอ.ขวัญพัฒน์ หลังจากนั้นก็เราก็ประสานงานไปทาง พี่ปุ๋ยค่ะพี่ปุ๋ยก็ช่วยทุกสิ่งอย่างให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็ส่งกำลังพลมาสนับสนุนเราทุกเรื่องค่ะ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นจากการประสานยังไงคะถึงได้รวมตัวกันจากหลายๆส่วนแล้วก็ได้พาน้องๆมาถึงตรงนี้ได้คะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เกิดจากการประสานไปจากทางไหนยังไงบ้างนะคะ
ครับ ก็จริงๆพอทางของผมจริงๆเนี่ยในฐานะผู้ปกครองจริงก็ได้รับประสานจากทางของสมาคมผู้ปกครองมาก็ว่าเราจะมาทำในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จำเราก็เรามาดูว่าในพื้นที่มีโรงเรียนใน10ฐานบก นะครับก็จะมีในส่วนของที่เป็นจิตอาสาพระราชทาน904อยู่แล้วนะครับก็ได้ถือโอกาสเลยประสานกับโรงเรียนใน10แล้วก็กรมนักเรียนโรงเรียนใน10ฐานบกเนี่ยจัดกำลังพลมาช่วยเพื่อจะมาช่วยกับน้องๆร่วมกันเพราะว่าทราบว่าจะเปิดเทอมวันที่16แล้วก็อยากจะให้แบบน้องๆเวลาเปิดเทอมมาจะได้เห็นในโรงเรียนทำไมโรงเรียนน่าอยู่นะครับน่าศึกษานะครับก็เป็นที่มาต้นๆครับอย่างเงี้ย
โอเคเลยก็ โอเค เห็นอย่างนี้แล้วก็ชื่นมื่นนะคะ กับกิจกรรมจิตอาสาประเภทจิตอาสาพัฒนาที่อยู่ในพื้นที่ของภาคกลางของเราด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณชมรมผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูน้องๆบุตรหลานของพวกเราทำกิจกรรมจิตอาสากันค่ะ ไปกันเลย
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิ
6 พฤษภานี้น้องๆจะเปิดเทอมแล้วครับ
ทั่วประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัปดาห์เดียวกันนะคะวันประมาณนี้เลยฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะคะเพื่อน้องๆนะคะ โดยตรงเลย ซึ่ง เยาวชนรุ่นพี่ ก็คือมาจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยด้วยนะก็ได้มาทำ กิจกรรม เสริมสร้างการเรียนรู้และก็ปลูกจิตสาธารณะนะคะนั่นคือชมรมผู้ของน้องๆค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยได้มีโอกาสได้มาร่วมกันในการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนานั่นเองค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นโซนสนามเด็กเล่นนะคะของน้องๆนะคะที่อยู่ในหมู่บ้านหุบกระพงที่มาเรียนในโรงเรียนนี้ด้วยค่ะ
ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
ถามคุณครูทำไมไม่ได้ โอเคยังเข้าใจได้ นี่ก็นี่ไงมีคนหน้าเห็นไหม หน้าเลย
มันทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มอไหน
ทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
และสำหรับ EP หน้าจิตอาสาจะพาไปทำอะไร สามารถติดตามได้ที่เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เพจศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค1และเพจโรงเรียนนายสิบทหารบกค่ะ
สุดท้ายนี้ขออัญเชิญพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง